โอ้ได้ไหมเราออกนอกพื้นที่ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้นะ
ได้
ถ้าเกิดไม่ทันอาจจะต้องไปใกล้เคียงก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษนะขอ อันนี้เป็น
อันนี้ยาที่ผมกินเข้าไปแล้วมันมีอาการนะต้องให้หมอดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องเอาไปด้วยบัตร
เพราะว่าผมกินมันมันมันกินคู่กับยาต้านไวรัส
บัตรประชาชนเอามายังคะ
มันมีแต่สำเนาครับเพราะว่าอยู่บัตรตัวจริงอยู่กับแฟน
เก้าสิบเก้าครับ
ตอนมันจะวูบแล้วผมหายใจไม่ไม่ค่อยออก
มีโรคประจำตัวไหมครับ
ความดันสูง
ความดันสูงวัดความดันล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เอ่อประมาณสองเดือนที่แล้วครับ
สองเดือนที่แล้วที่ไหนเอ่ย
เอ่อเพชรเกษมสองครับ
เพชรเกษมสองไปทำอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมจะชาร์จครับความดันมันขึ้นมาสองร้อยสี่สิบ
อืม อืม แล้วทางโรงพยาบาลว่าไงบ้างครับ
ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าผม แบบ เอ่อมีอาการเครียดครับ
อือ
ประมาณนี้
สูบบุหรี่ดื่มสุราไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหมไม่เลยหรือว่า
ไม่สูบเลย
ไม่สูบไม่ดื่มเลย
ใช่ครับ
โอเค
ปกติทำงานอะไรอะคะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำครับอยู่บ้านเฉยเพราะว่าผมมีโรคประจำตัวทำงานหนักไม่ได้ ผมกินผมกินยาตัวนี้เข้าไปแล้วว่า
เอาบัตร บัตรเอาบัตรประชาชนบัตรอะไรมาเรียบร้อยแล้วใช่
บัตรประชาชนมีแต่สำเนา
มีแค่เอกสาร
มีแต่สำเนาเหรอ
ค่ะ ใช่
ใบขับขี่มีไหมครับ
แบบขี่อยู่ที่แฟนมาเลยครับแต่ที่แฟนรู้แล้ว
อยู่ที่แฟนหมดเลย อ๋อแฟนรู้แล้วใช่ไหมครับ
มีความดันอย่างเดียวนะคะพี่
ความดันกับอ่ากินยาต้านเนี่ยเลือดเป็นบวก
ยาต้านนี่คือทางโรงพยาบาลให้มา
ใช่ครับแล้วผมผมกินยาตัวนี้เข้าไปผมไม่ได้อ่านข้างกล่องเขาห้ามใช้ร่วมกับยาต้าน
เหรอ ยานี้คือจากโรงพยาบาลให้มาใช่ไหม
ไม่ครับผมซื้อกินเอง
แล้วทำไมพี่ถึงซื้อกินเองอ่ะ
อ๋อ
ก็ผมเป็นไมเกรนครับ
ไม่แล้วซื้อนี่คือทางทางเภสัชกรให้มาจะจ่ายจ่ายยานี้ให้มาเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซื้อที่ร้านเภสัช
ซื้อไม่ครับซื้อที่ร้านขายยา
ร้านขายยา
ร้านขายยาทั่วๆไปเนี่ยนะ
แต่ว่าเราไม่ได้แจ้งรายละเอียด
ร้านขายยาทั่วไป
แล้วไม่
เขาใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ได้แจ้ง
แล้วเภสัชก็จ่ายยาตัวนี้มา
อ๋อ
ใช่เพราะเพราะเราเราไม่ได้แจ้งเขาว่าเราเรากินรับยาต้านเนี่ย
เขาไม่ได้แจ้งค่ะแต่ว่าเขามาอ่านเอง
สิทธิ์ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมสิทธิ์ประกันสังคม
จับติดอยู่พระรามสองอ่ะเข้าใกล้เคียงก่อนไหม
ยังอยู่พระรามสอง
ใกล้เคียงก่อน
ใกล้เคียงก่อนนะ
พี่ใกล้เคียงก่อนนะพี่
อืมแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวให้ทางโรงพยาบาลส่งต่อนะครับ
ความดันร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยสิบสองเป็นความดันสูงอยู่แล้ว ร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยสิบสองออฟแปดเก้าสิบเก้า
สยามนนท์นามนี้ผู้คนเธอจัก ยอมเสียสละความสุขเพื่อดับทุกข์เข็น ไม่กลัวฝนไม่กลัวไฟและความหนาวเย็น ขอเพียงเป็นที่พึ่งหนึ่งประชาชน